ครับ สวัสดีครับ น้องๆผู้รักความก้าวหน้าในวิชาชีพนะครับ ก็มาพบ กับอีก คลิปหนึ่งนะครับในสำหรับยุทธศาสตร์ที่ 3 เกี่ยวกับความรอบรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องและแนวทางการปฏิรูปการศึกษา 25 คะแนน ซึ่งเราได้พูดคุยกันไปแล้วว่า ในยุทธศาสตร์นี้นะครับ เราจะมาดูเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องมันมีอยู่ 8 ฉบับด้วยกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ จะอยู่ในส่วนของ การศึกษาปฐมวัยนะครับ สำหรับการศึกษาปฐมวัยนี้นะ เราจะดูเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาเด็กปฐมวัย 2562 นะครับ เป็นหลักนะครับเป็นหลัก ซึ่ง ในช่วงปี 62 นั้นก็จะมีการออกกฎหมายพรบการพัฒนาเด็กปฐมวัยนั้นนะครับ พ.ศ. 2562 มี 4 หมวด 31 มาตรานะครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2562 แล้วก็มีผลบังคับใช้ 1 พฤษภาคม 2562 ใน 4 หมวดนั้นก็จะแบ่งเป็นบททั่วไป บทคณะกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัย แผนพัฒนาเด็กปฐมวัย การพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ผู้รักษา การตามพรบนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่า เด็กปฐมวัย คือใครนะครับ คือเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 6 ปีบริบูรณ์นะครับ และให้ หมายรวมถึงเด็กที่ต้องได้รับการพัฒนา ก่อนเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษานะครับ ก็คือ เด็กที่ ได้รับการพัฒนาก่อนประถมศึกษา ทีนี้การพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ คืออะไร คือการดูแล การพัฒนาการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย หญิงตั้งครรภ์หรือผู้ดูแลเด็กปฐมวัย รวมถึงตั้งแต่อยู่ในครรภ์ด้วยนะครับ แล้วก็ ผู้ดูแลเด็กปฐมวัยด้วยในการพัฒนาเด็ก ผู้รักษา นี่บททั่วไปนะครับ การพัฒนาเด็กปฐมวัยมี 6 วัตถุประสงค์นะครับ 6 วัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้มารดาได้รับการดูแลระหว่างตั้งครรภ์ เพื่อให้บุตรในครรภ์มีสุขภาพและพัฒนาการที่ดี แสดงว่าไงครับ เริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะครับ ให้เด็กปฐมวัยอยู่รอดปลอดภัยและได้รับการคุ้มครองให้พ้นจากการล่วงละเมิด นะครับการล่วงละเมิด 3. ให้เด็กปฐมวัยได้มีพัฒนาการที่ดีรอบด้านทั้งด้านร่างกายจิตใจ วินัย อารมณ์สังคมสติปัญญา ให้สมกับวัยนะครับ 4. สร้างคุณลักษณะให้เด็กปฐมวัยมีอุปนิสัยใฝ่ดีมีคุณธรรมมีวินัยใฝ่รู้มีความคิดสร้างสรรค์ 5. บ่มเพาะเจตคติของเด็กปฐมวัย ให้เคารพคุณค่าของบุคคลอื่น มีจิตวิญญาณของการอยู่ร่วมกัน ในสังคมอย่างเสมอภาคและมีจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองไทยและพลโลก สู่พลโลกเลยนะครับไปไกลนะครับ ก้าวสู่สากล 6 ให้ผู้ดูแลเด็กปฐมวัยได้รับความรู้ ทักษะและเจตคติที่ดีในการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ มาดูมาตรา 6 นะครับให้หน่วยงานของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนภาคประชาสังคมมีภารกิจร่วมกัน ในการ มีภารกิจ ร่วมกันดำเนินการเพื่อให้พัฒนาเด็กปฐมวัยดำเนินตามมาตรฐานและแนวทางการปฏิบัติที่ดีเกี่ยวกับการพัฒนา ครับ มีภารกิจร่วมกัน เพื่อให้มีการพัฒนาเด็กปฐมวัย มีหน่วยงานใดบ้างนะครับก็มีรัฐนะ มีรัฐองค์กรปกครองท้องถิ่นภาคเอกชนและภาคประชาสังคมใหม่ๆนะครับ เป็นคำใหม่เข้ามา ภาคประชาสังคม 7. บิดามารดาผู้ปกครองมีหน้าที่จัดให้เด็กปฐมวัยอยู่ในความดูแลได้รับการพัฒนาตามแนวการปฏิบัติที่ดี 8. การจัดการเรียนรู้ ของสถาน พัฒนาเด็กปฐมวัย เป็นไปเพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กปฐมวัยนะครับ แต่ ต้องไม่มุ่งมาในการสอบแข่งขันนะครับไม่มุ่งนะ ไม่มุ่งในการสอบแข่งขัน ดูคณะกรรมการ นโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยมี18คนนะครับ อันนี้น่าออกนะ ประธานคือใคร นายกหรือรองนายกที่นายกมอบหมายนะครับ กรรมการโดยตำแหน่ง8คนนะครับ มีใครบ้าง มีรัฐมนตรีพัฒนาสังคมมหาดไทย ศึกษาสาธารณสุข ผู้ว่ากทม นะครับ นายก สมาคมสันตินิบาตแห่งประเทศไทย นายกสมาคม องค์กร นายกสมาคมองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยนายก องค์การบริหาร ส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะครับ กรรมการโดยตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ8คนนะครับ รัฐมนตรีแต่งตั้งนะครับ จากผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านเด็กปฐมวัยการศึกษาการศึกษาพิเศษสาธารณสุขสังคมสงเคราะห์ สื่อสารมวลชนนะครับ แล้วก็ด้านบริหารการพัฒนาเด็กปฐมวัย2คน ภาครัฐ1เอกชน1นะครับ2คนนะ ที่กรรมการและเลขาคือใคร เลขาธิการสภานะครับ นะผู้ทรงคุณวุฒิมีคุณสมบัติยังไงบ้าง สัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า35ปีนะครับ อันนี้เป็นประเด็นนะ คณะกรรมการมี13อำนาจหน้าที่นะครับ 1จะทำนโยบายระดับชาติในการพัฒนาเด็กปฐมวัยให้สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติยุทธศาสตร์ชาติแผนการปฏิรูปประเทศ ให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยเสนอต่อครม.นะ เสนอต่อครม.นะ ไม่ใช่เสนอต่อคณะ ไม่เสนอต่อครม.นะครับ ไม่ใช่เสนอต่อรัฐมนตรีนะครับ ครม.นะครับ ใส่สลับตัวตี 2อนุมัติแผนงบประมาณแผนดำเนินงานประจำปี 3เสนอแนะให้คำปรึกษาแจกครม.นะครับ 4เสนอให้มีหรือแก้ไขปรับปรุงกฎหมายนะครับ 5. บูรณาการพัฒนาเด็กปฐมวัย 6. กำหนดมาตรฐานแนวปฏิบัติที่ดี 7. กำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการรับเด็กปฐมวัยเข้าศึกษาต่อในระดับอนุบาล 8. กำหนดสมรรถนะตัวชี้วัดการพัฒนาเด็กปฐมวัย 9. ติดตามส่งเสริมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ 10. ส่งเสริมให้มีการศึกษาการวิจัยสร้างนวัตกรรม 11. ส่งเสริม ให้มีการดูแลเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ 12. ประสานงานให้ข้อมูล กองทุนเพื่อความเสมอภาคการศึกษา 13. ปฏิบัติหน้าที่อื่น การประชุมก็เหมือนคณะกรรมการโดยทั่วไปนะครับ ต้องมาไม่น้อยกว่า1 ใน 3ของทั้งหมดจึงจะครบองค์ประชุมนะครับ คณะอนุ มี7อำนาจหน้าที่ 1 จัดทำแผน กำหนดแนวทางบูรณาการนะครับ จัดทำแผนงบประมาณประจำปี กำหนดแนวทางติดตาม ที่ให้สำนักงานเลขาธิการ สภาการศึกษาทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการนะครับ รับผิดชอบใน10หน้าที่ด้วยกันนะ10หน้าที่ มีอะไรบ้าง ก็ดูในรายละเอียดนะครับ ทีนี้เรามาดูหมวดที่3เพราะว่า จะชี้ในประเด็นที่สำคัญนะครับ แผนพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ให้คณะกรรมการเสนอแผนการพัฒนาเด็กปฐมวัยต่อใครต่อ คณะรัฐมนตรีนะครับ แผนพัฒนาเด็กปฐมวัยต้องกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้างระยะเวลา การบังคับใช้แผนการบริหารวิธีการพัฒนาเด็กปฐมวัยวิธีปฏิบัติที่ดีนะ มาดูหมวด4ในการผลิต ครูพัฒนาครูด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ให้สถาบันอุดมศึกษาจัดให้มีการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมจิตวิญญาณ ของความเป็นครูนะครับ พร้อมเสริมสร้างและจิตวิญญาณ เป็นผู้ดูแลเด็กนะครับมีคุณธรรมจริยธรรมมีความรู้ทักษะ ความสามารถในการดูแลเด็กปฐมวัย นะ ผู้สนองพระบรมราชโองการนะครับ ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา เหตุผลมาตรา 54 ประกอบกับมาตรา 258 นะ เกี่ยวกับ การปฏิรูปนะครับด้านการศึกษา บัญญัติให้รัฐมีหน้าที่ต้องส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย ให้เด็กเล็กได้รับ การดูแลพัฒนาร่างกายจิตใจ วินัยนะครับ อารมณ์สังคมสติปัญญาให้สมกับวัยนะครับ ที่ต่างมามีวินัยนะครับที่ รัฐธรรมนูญใหม่กำหนดให้นะครับแต่ก่อนถ้ามีพัฒนาร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมจะว่าไปสติปัญญา จะไม่มี keyword วินัยวินัยจะมาแทรกอยู่ในลำดับที่3นะ อันนี้เราก็พูดมาพอได้ องค์ความรู้เพิ่มเข้ามานิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย ยังให้ความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องของ บทนิยามพอบทนิยามแล้วคณะกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ใครเป็นประธานนะ ใครเป็นประธาน นะ สำหรับในคลิปนี้นะครับนะ ในคลิปนี้ก็เกี่ยวกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยตามพรบการพัฒนาเด็กปฐมวัย 62 นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ